สวัสดีผม PTY รีเพย์ที่เรียทีวีผมลากคนเช่นเคยนะครับ รีวิวเกม Crisis Action นะครับ เอเวนอีเวนต์ดิ เฮ้ย ทักอะไรไม่รับไม่พูด นะอันนี้เป็นอีเวนต์สำหรับเติมถึง 0.71 นะครับ จะได้รับ ตัววงล้อนำโชค 2 อันและลอตเตอรี่ XM ไม่จริงอ่ะ แล้วก็ สกา Epic SCAR ใหม่ถาวร มีแนววงล้อนำโชคแล้วขออภัยเสียงรบกวนเลยนะครับ นี่เลย นี่เลย ของวงล้อเนี่ยมันต้องได้ยากแน่นอนนะโอ้โหกระสุนเนาะอุ้ย34 นัด เฮ้ยลั่นช้าอยู่นะ ลั่นแค่ 80 นี่ลั่นช้านะครับ มาดูใหม่อันต่อไป อันนี้เป็นอีเวนต์แข่งไม่ใช่เป็นการแข่งขันซีซั่น ที่ 5 อันนี้ถ้าเติมถึง 4.99 จะได้รับอะไหล่เพิ่ม เกาะ เวล 4 8 ชิ้นเลยแล้วเวล 4 อะไหล่เพิ่มอะไหล่เป็นยังไงอะไหล่อยู่หน้านี้เดี๋ยว ดูภาพ อะไหล่เพิ่มเกาะ เพิ่มเกาะอะไรวะ ก็คือจะเป็นในพวกนี้แหละแต่คือมันได้เป็นบัฟเพิ่มเกาะนะ แต่ผมไม่ได้ใจวันไหนโอ้อะไรวะอะไรเสียงดังขนาดปืนคืนยังดังอยู่เลย Fuck you ต่อไป ลัคกี้ 18 ถาวรถ้าเติม 9.99 นะครับ โอ้ยไม่ไป เฮ้ย เบา ไม่ไหนวะก๊อก ก๊อก นี่ก๊อกมันให้เลเวล 7 ให้ถาวรนะครับถ้าเติม 9.99 แล้วต่อไปเป็น Photofork เป็น ลอตเตอรี่อีกแล้วเหรอ ระยะถ้าเล่น ถ้าผลรวมเติมการเติมถึง 19.9 จะเล่นลอตเตอรี่ M1 เป็นครั้งแรกจะได้รับเพชรคืน 100% ได้รับเพชรคืนอะไรวะ 100% อันนี้ไม่เข้าใจนะครับต่อไปก็เป็น SVD ใหม่นะครับเป็น SVD เป็นสไนตัวใหม่ถ้าเติม 29.99 เนี่ยจะได้รับสไนตัวใหม่ไม่เอาไม่ไป โคตรน่ารบกวนเลยจะบอกบางที เชิญอะไรเวลาที่แบบ request เนี่ยพวกเนี้ย นี่จะเป็น APD ตัวใหม่นะครับ damage ก็ประมาณนี้แหละ หน้าตาเวล9ประมาณนี้อัพได้ถึงประมาณอัพได้ ก็อัพไม่ได้แล้วก็อัพได้ในเวลสุดแล้ว ก็ได้นี่มาเล่นประมาณนั้น ต่อไปเป็น Infernal Demon Infernal Demon เป็นอันไหนวะ หาแป๊บ Infernal Demon เป็นไงวะ นี่ Infernal Demon ของดีนะ ลั่นเร็วลั่นเร็วแล้วก็แรง ระยะยิงก็ไกลกระสุนก็เยอะ ยิงผีก็ได้ โอเค ก็ถือว่าดี เติมที่เท่าไหร่ อันนึงนะ 9.99 นะครับ เอ้ย 99.99 นะครับ Infernal Demon ถาวร ที่เหลือก็อันนี้แจกระเบิดแฟลชกับระเบิดสังหาร นะของซีรีส์ไอเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยแจกอันเนี้ย แจกอันนี้แล้วก็แจกอันนี้นะให้มันเล่นให้เล่นฟรีนะ ก็คงจะได้กันแล้วแหละ เฮ้ยมีอะไรไหม มีอันนี้ก็ได้ละไปละแล้วก็คลิกอะไรเนี่ยอันนี้เป็น quest รายวันนะครับระยะทำภารกิจในช่วงแต่ละวันเนี่ย ทำสำเร็จ2ครั้งใช่ไหมคุณจะได้อัก2วันเนี่ยไม่รู้แน่ใจว่าอักอะไรนะทำสำเร็จ6ภารกิจก็จะได้รับแต้มอัปเกรดนั่นแหละแต้มอัปเกรดเนี่ย50,000นะครับ6 quest ก็ได้รับอัปเกรด แล้วก็ new เหมือนเดิมไม่มีอะไรตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไร อันล่างไม่มีอะไรครับไม่เกี่ยวกัน ก็ จะมา เดี๋ยวไปนอกรอบแล้วกันนะผมไม่สุ่มอะไรนอกรอบไปเติมอะไรนอกรอบนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝันดีที่ผ่านในฝันรักแล้วว่า the fuck you นะเพราะคือวันพุธเนี่ยผมมารอวันอีเวนต์อัปเดตตั้งนานก็ไม่อัปเดตนะมาอัปเดตมาพฤหัส ผมก็นี่งงเลย <laughs> นะครับโอเคบาย